สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำยำไข่ต้มกันค่ะ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการต้มไข่ ต้มไข่กี่นาทีไข่ถึงจะสุกสวยน่ารับประทาน เพื่อไม่รอช้าไปลงมือทำกันเลย ลมจะต้มไข่ในน้ำร้อนที่นึ่งข้าวเสร็จ อุณหภูมิของน้ำร้อนที่เดือดก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศา ถ้าใช้ในอุณหภูมินี้เราจะต้มไข่แค่ ห้า นาที แต่ถ้าเราต้มตอนที่น้ำยังไม่เดือด เราจะต้มประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที ไข่ของเราก็จะสุกเป็นยางมะตูมแต่ไม่ไหลเป็นลาวา หลังจากที่ต้มไข่ครบเวลาเราก็ตักออกแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อให้ไข่คลายความร้อนจะได้แกะเปลือกได้ง่ายขึ้น วัตถุดิบและส่วนผสมเครื่องยำของเราก็จะมีหอมแดงกระเทียมพริก ผักชีต้นหอมและมะนาว เตรียมถ้วยผสมน้ำยำ ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าต้มสุกครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชา ชูรสครึ่งช้อนชา ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ และน้ำมะนาวสดหนึ่งลูก ใช้มะนาวสดน้ำยำของเราจะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน เสร็จแล้วก็เติมผักเครื่องยำของเราลงไป ทุกอย่างใส่ได้ตามชอบเลยนะคะเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากับน้ำยำ แล้วก็ชิมรสดูได้ตามชอบ รสชาติที่ได้ก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานตาม อร่อยกลมกล่อม แค่นี้เราก็จะได้น้ำยำพร้อมไปราดบนไข่ต้มของเรา ไข่ต้มที่แกะเปลือกแล้วเราจะทำการผ่าเป็นสี่ส่วน โดยการใช้ด้ายเย็บผ้าในการผ่า ไข่แดงสุกสวยกำลังดีเสร็จแล้วก็เรียงบนจานตกแต่งให้สวยงามน่ารับประทาน เพื่อนๆคะ สีของไข่แดงสุกกำลังดี สีสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองไปต้มตามที่ลมแนะนำนะคะ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำยำที่เราเตรียมไว้ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆบอกเลยว่าทำง่ายและอร่อยด้วย เปลี่ยนจากไข่ต้มธรรมดามาทำเป็นวิธีนี้ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ยำไข่ต้มที่แสนอร่อย เป็นไข่ต้มธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าสูตรนี้อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ลมก็ขอจบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ